โอเคครับ อยู่กับ Arena Breakout ตัว full นะครับ บนเว็บไซต์ BYPROTHAI นะ ก็จะเป็นตัวโปรมองโปรล็อกนะครับนะตัว full อ่ะ แต่ล็อกเป้าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่าง test อยู่นะครับนะ ก็ตัวปกติอาจจะยังไม่ทำงานนะครับนะ แต่เร็วๆนี้เราจะอัปเดตตัวaimbot เข้ามานะครับแป๊บนึงผมเจอคนนะ เรียบร้อยครับผม อันนี้คนนะเนี่ยโอ้ยแม่งเอาของมา300,000อะโคตรเดือดนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อัดแบบเห็นตัวโปรให้ได้ดูกันนะครับทุกคน เชื่อมีลูกซองชาร์จระยะไกลด้วยเอาลูกซองเลยนะครับ เกาะ47นะครับตัวโปรก็รีวิวล่าสุดนะครับสำหรับ Arena Breakout นะ ใครที่สนใจจะเช่าตัวโปรเรานะครับ ดูวิดีโอสอนการใช้งานได้เลย ก็คือถ้าเป็นคนนะครับ มันจะเป็นชื่อคนเลยทุกคนเห็นปะมันจะเป็นชื่อคนแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นบอทเนี่ยมันจะเขียนว่า IA bot นะครับนะ ตัวโปรเราก็เหนียวๆเลยครับ ยิงไปหนึ่งนัด อันนี้บอทนะครับ โอ้ย โอ้ย ไอ้เชี่ย บอทยิงคมจัดนะครับ บางทีบอทแม่งก็แต่งตัวเหมือนคนนะครับ ขอผ่าตัดก่อน เฮ้ย มันเอาปืนอะไรมาวะนะ ขออนุญาตใส่กระสุนทองนะครับ คนหน้านั้นนะเรียบร้อย กากจัดนะครับผมเรียบร้อยได้ของฟรีอีกแล้วครับโหเอาปืนฟรีมาลงเล่นไม่ใส่หมวกถ้ามึงโดนปืนกูเม็ดเดียวเนี่ย จบละครับ ก็คนน่าจะหมดแล้วนะครับมีแต่ IA bot map หนึ่งก็จะมีคนอยู่ประมาณสัก 3-4 คนเองนะครับคือคนไม่เยอะต่อ map อะนะครับของไอ้แค่นี้มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหมันเอาปืน SMG มาไว้ลูดเลยนะเนี่ยนับก็ไม่มีอะไรแล้วผมตรงนี้มีที่ฟาร์มของปะอู้ได้ของดี 240,000ครับ นะครับผมก็คร่าวๆนะครับมารีวิวล่าสุดให้ได้ชมกันก็ประมาณนี้ นะครับตัวโปร Arena Breakout ตัว full นะครับนะก็ไล่ฆ่าคนนิดๆหน่อยๆ นะครับไม่ต้องเราอย่าไปรู้เยอะนะครับเวลาเล่นโปรอะนะครับอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยให้มันรอดไปมั่งนะ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยกด insert นะครับในการปิดเปิดเมนูนะก็มายิงให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แหละ นะครับเรามี Arena Breakout ตัว Aimbot ด้วยนะครับนะเผื่อใคร อยากจะลองเล่นนะครับดูคลิปสอนการใช้งานได้เลย ก็คร่าวๆประมาณนี้จ้า